อนุญาตลงไปวิทยาทานนะ
ค่ะ
ชื่ออะไร
อ๋อชื่อจริงนะคะ
ชื่อเล่นดีกว่า
อ๋อชื่อเล่นชื่ออีทค่ะ
พี่อีทมามาใกล้ผม เออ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 เป็นไรอ่ะอ่ะถอยไปหน่อยก็ได้พี่ ใกล้เกินไปเดี๋ยวผมก็สิงกันเลยเนี่ย <laughs> อ่ะพี่อีท
ค่ะ
พี่ผมไม่ใช่หมอนะ
ค่ะ
ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ เป็นไรมา
ทำอะไรก็ มีแต่คนไม่รักอะ
ทำอะไรมีแต่คนไม่รัก
เวลาคนโกรธก็โดนไล่
อ๋อไม่เป็นไรบ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
หนูมาจากสายหนึ่งค่ะพุทธมณฑล
พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ตลิ่งชัน
โอเค นี่ก็ มา เดี๋ยวทำพิธีให้ดีกว่า เสริมเฉยๆใช่ไหม
เรื่องงานได้เงินที่ไหน
มาเอาหัวมา เอาเรียกเงินงานความรักการเงินให้แล้วกัน ดีไหม
ดีค่ะ
เอ้า ดีแล้ว ท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆนะ ท่องเป็นเปล่า
มั่นคงค่ะ
ท่องทั้งวันทั้งคืนเข้าใจไหม ว่างก็ท่อง ว่างก็ท่อง แล้วอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเป็นเปล่า อีกทางปุญญพลังอ่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ บทอุทิศเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ บทอุทิศส่วนกุศลอ่ะ
อืม
ไปเปิดใน Google ดู
เอากูก็
อีทางปุญญพลังของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ
ค่ะ
คำอุทิศส่วนกุศลนะ เออ เอ้าเสกให้หมดแล้ว ให้รวยๆโชคดี
หนูนั่งสมาธินานๆไม่ได้
นอนสิ นั่งนอนยืนเดินได้หมดสมาธิอ่ะ นอนเนี่ยนอนไปแล้วก็ท่องไป สัมปจิตฉามิ นึกถึงพระพุทธรูป แล้วก็กอดพระพุทธรูป เข้าใจไหม อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ได้วิชามโนมยิทธิก็กอดพระพุทธรูปไป ถ้าคนได้แล้วก็ถอดกายขึ้นไปกอดสมเด็จองค์ปฐมที่พระนิพพาน เข้าใจไหม แล้วก็ท่องไป กอดพระด้วย แล้วก็ท่อง สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยถาปรยันติ ท่องในใจ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาพุนตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหัวติ ยาวหน่อยนะ พุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายัง วิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสะ มานิมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ท่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นึกว่ากอดพระ
คือบทนี้เหรอที่อาจให้หนูท่อง
หรือ ใช่หรือกอดสมเด็จองค์ปฐม
อ๋อเจ้ากรรมนายเวร
แล้วพอตกเย็นใช่ไหมก็ท่องไปอีทางปุญญพลังใช่ไหมเขาจะมีบทนี้คำอุทิศส่วนกุศลเออผลบุญใดที่พระเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนะโอกาสนี้ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาจะมีอ้าวทำประมาณนี้โอเคไหมเออโอเคไหม
เพราะหนูทำแต่บุญกับทานจ้ะไม่เคยสวดแบบนี้เลย
อ่ะใครจับ
เออทำอย่างนี้แหละเอาแต่ที่ผมบอกไปนะเอารวยรวยเยอะๆโชคดีนะอ่ะไปนั่งเล่นก่อนนะเออไปนั่งเล่นไปนั่งเล่น